สวัสดีค่ะ พบกับช่องดูดวงไพ่ยิปซีฟรีนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปตอบคำถามหนึ่งคนหนึ่งคำถามในกลุ่มนะคะ คลิปนี้ดิฉันจะมาตอบคำถามของคุณติ๋วนะคะ คุณติ๋วถามเข้ามาว่าพรุ่งนี้จะมีคนมาช่วยใช้หนี้หรือไม่นะคะ <laughs> พรุ่งนี้จะมีคนมาช่วยใช้หนี้หรือไม่นะคะฉันดิฉันได้เปิดไพ่คำตอบของคุณติ๋วขึ้นมาแล้วนะคะ ได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ไพ่สิบเหรียญนะคะ ซึ่งเป็นไพ่ที่ดีค่ะ เป็นไพ่ที่ดีนะคะอ่าไพ่ที่ดีซึ่งเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึงความสุขในครอบครัวนะคะ ความสุขในทรัพย์สินเงินทอง เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองเลยนะคะ เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับมรดก เป็นไพ่อะไรประมาณนี้นะคะค่ะ คุณติ๋วได้ถามว่าพรุ่งนี้จะมีคนมาช่วยใช้หนี้หรือไม่นะคะ ฉันตอบเลยนะคะ คนในครอบครัวของท่านนะคะจะมาช่วยแก้ไขปัญหาจัดการกับปัญหาของท่านได้นะคะคนในครอบครัวของท่านนะคะ จะยื่นมือเข้ามาช่วยจัดการแก้ไขปัญหากับของท่านนะคะ อาจจะเป็นสามีลูกหรือญาติพี่น้องนะคะ ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าคนในครอบครัวเป็นไพ่ที่บอกถึงทรัพย์สินเงินทองถึงการรักกันดีในครอบครัวนะคะ การสมานฉันท์ปรองดองกันภายในครอบครัวนะคะค่ะค่ะคุณติ๋วถามเข้ามาว่าเอ่อจะมีคนมาช่วยใช้หนี้ไหมนะคะ คนในครอบครัวของคุณติ๋วนั่นแหละค่ะที่จะมาช่วยคุณติ๋วจัดการแก้ไขปัญหาที่คุณติ๋วกำลังเผชิญอยู่นะคะ อย่างไรนะคะ ดิฉันก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณติ๋วนะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ไขปัญหานะคะค่ะ ดิฉันก็ขอจบคลิปตอบคำถามของคุณติ๋วไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดคุณอยากจะดูแบบเจาะลึกลึกๆดูแบบส่วนตัว การเงินในอนาคตช่วงนี้เป็นยังไง อนาคตในวันข้างหน้าเป็นยังไงสามารถทัก ไลน์ ไอ ดี ส่วนตัวของดิฉันเข้ามาได้นะคะ อันนี้เป็นคลิปตอบคำถามที่ท่านถามเข้ามาเนาะก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ค่ะยังไงก็ตามการการตอบก็เป็นการตอบตามหน้าไพ่นะคะอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะค่ะขอบคุณนะคะถ้าชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ช่อง ดูดวงฟรีไพ่ยิปซีด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ